การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหลวงหัวสวย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง อัตลักษณ์โรงเรียน น้อมไหว้ทักทายดี มีทักษะชีวิต เอกลักษณ์โรงเรียน เป็นโรงเรียนสิ่งแวดล้อม คำขวัญโรงเรียน เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม นำชุมชน โรงเรียนบ้านหลวงหัวสวย มีเขตบริการ สี่ หมู่บ้าน บ้านหลวงหมู่ที่ ห้า บ้านหลวงหมู่ที่ สิบสี่ บ้านเหล่าพัฒนาหมู่ที่ สิบเจ็ด และบ้านดงสว่างหมู่ที่ สิบหก โรงเรียนบ้านหลวงหัวสวย ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบหก บ้านดงสว่าง ตำบลนาพู่ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ผู้บริหารสถานศึกษา นายสุริยาสมโชค โรงเรียนบ้านหลวงหัวสวย มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบแปด คน แบ่งเป็นข้าราชการครู สิบห้า คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิเศษ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน จำนวนนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับชั้นอนุบาล ห้าสิบเจ็ด คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก หนึ่งร้อยสิบสี่ คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน ห้าสิบ คน รวม สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน ผลการบริหารการจัดการสถานศึกษา มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย และมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหลวงหัวสวยได้ดำเนินการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพเด็ก โรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีพัฒนาการ ด้านอารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยทั้งนี้ โรงเรียนยังเป็นโรงเรียนที่ดำเนินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ส่งเสริมให้เด็กมีความคิดรวบยอด มีเหตุผล และสามารถตัดสินใจแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ มาตรฐานที่ สอง การบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านหลวงหัวสวยได้จัดทำหลักสูตรที่ครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน มีคุณครูเพียงพอต่อชั้นเรียน ส่งเสริมให้ครูมีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ ทั้งการจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อบริบทของโรงเรียน มีการเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม มาตรฐานที่ สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านหลวงหัวสวย ได้จัดประสบการณ์ให้นักเรียนมีพัฒนาการทุกด้าน แสดงออกอย่างเต็มศักยภาพ มีการจัดการใช้สื่อทางเทคโนโลยีให้เหมาะสม และดำเนินโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยอย่างต่อเนื่อง ผลการบริหารจัดการสถานศึกษา มาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนบ้านหลวงหัวสวยได้ดำเนินการตามแผนงาน โดยมีโครงการที่สอดคล้องกับวิถีใหม่ วิถีคุณภาพเด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง มีโครงการอ่านออกเขียนได้ โครงการ รักการอ่าน โครงการกิจกรรมเต้นประกอบเพลงสูตรคูณพาเพลิน โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โครงการลูกเสือเนตรนารี และโครงการโครงการโรงเรียนคุณธรรมเป็นต้น เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด
แล้วเราก็มาตบ แปะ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  อ่า เดี๋ยวก่อนจะเพลงสุดท้ายก่อนจะเพลงสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวขอทดสอบการปรบมือก่อน อ่าปรบมือแบบอนุบาลปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือแบบอนุบาลปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือแบบประถมปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีปรบให้ดัง ต่อไปปรบมือแบบมัธยม อ่ามัธยม ปรบมือตามขาสัตว์ตบเป็ด ตบไก่ ตบวัว วัวบ้านโปรเจกต์มีห้าขา อ่าหรือเปล่าเอาใหม่นะตบไก่ ตบเป็ด ตบวัว ตบช้าง บ้านแอปเปิลช้างอีสานขา อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตบไก่ ตบเป็ด ตบหมา ตบยุง อ่าทดสอบแล้วคุณ
มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านหลวงหัวสวย ได้ดำเนินการ มีกำหนดค่าเป้าหมาย การจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษา และการจัดทำแผนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่อง การออกเยี่ยมบ้านนักเรียน การตรวจสุขภาพ ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านหลวง มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม มีการพัฒนาบุคลากรในโรงเรียน ให้มี มาตรฐานตามวิชาชีพ มาตรฐานที่สาม กระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้ผ่านกระบวนการคิด การปฏิบัติจริง ไปใช้ในชีวิตได้ และมีการประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการทำประกันคุณภาพภายใน ขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับฟังขอบคุณค่ะ